สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนศุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางของขลังนะครับนะฮะเป็นเขี้ยวหมูนะครับเขี้ยวหมูตันนะครับ เป็นเครื่องรางที่ถือได้ว่า ทุกคนต้องเคยได้ยิน และทุกคนจะต้องรู้จักตำนานเขี้ยวหมูตันนะครับ ว่ากันว่าเขี้ยวหมูตันนี้ใครได้ครอบครองก็จะเป็นบุญเป็นวาสนา และก็จะเป็นเครื่องรางที่ว่ากันว่าอยู่ยงคงกระพันอันนี้เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง ๆ วันนี้ผมจะนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆหากใครชอบนะครับ และสนใจ ผมจะนำมาให้พี่ๆได้ชมกัน นี่คือเขี้ยวหมูตันนะครับ แต่คำว่าเขี้ยวหมูตันเนี่ยตันจริงหรือเปล่านะครับ ไม่จริงนะครับ ตันแค่ครึ่งหนึ่งนะครับนะ ลักษณะของเขี้ยวหมูก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่พลาสติกแน่นอนนะครับ เพราะว่าพลาสติกเนี่ยจะดูง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรซินหรือว่าอะไรนะครับเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ที่ผมนำของผมมาเปรียบเทียบด้วยเนี่ยก็เพราะว่าที่บ้านก็ยังเลี้ยงหมูป่าอยู่ ปัจจุบันนี้ก็เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปดูหมูป่าที่บ้าน <laughs> นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ จะได้รู้ไปเลยนะครับว่าลักษณะเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ว่ากันว่านะครับเขาบอกว่าเขี้ยวหมูเนี่ยถ้าขังจริงอ่ะต้องตันเขาว่างั้นนะครับ ไม่ไม่จริงครับผมบอกเลยนะครับอ่าผมจะพูดให้ฟัง ถ้าตันเนี่ยส่วนที่ตันก็คือส่วนที่เป็นปลายของเขี้ยวที่โผล่ออกมา ที่โผล่ออกมาเหนือกรามและฟันอ่าที่ เนื้อหนังของหมูอ่ะที่เราเห็นเขี้ยวหมูโผล่มาแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะฝังอยู่ตั้งแต่ส่วนนี้เลยนะครับเบื้องเนี่ยเป็นการเป็นการอยู่นะครับ ส่วนนี้ทั้งหมดจะฝังอยู่ในกรามกระดูกกรามของหมู ด้านในที่เป็นโพรงเนี่ยจะอัดแน่นไปด้วยเส้นเอ็นและเส้นเลือด เพราะฝังอยู่ในกราม ฝังอยู่ในกรามนะครับ การที่จะเอากระดูกเอาเอาเขี้ยวออกมาได้เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ มีวิธีเดียวที่จะทำให้เขี้ยวไม่เสียหายนะครับ เพราะผมทำมาแล้วทุกตัวที่ตายอยู่ที่บ้านเนี่ย คือต้องต้มครับ เรียนตามตรงนะครับ ต้มก่อน ถึงจะให้เส้นเอ็นที่มันยึดเกาะด้านในเนี่ยนะครับ เนี่ยที่มันยึดเกาะอยู่ด้านในเนี่ยให้มันเปื่อย เราจะสามารถดึงออกมาจากกระดูกกรามได้ แต่ถ้าเราใช้ขวานฟันนะครับ ถ้าเราใช้ขวานจามเข้าไป แตกแน่นอนนะครับเหนียวแค่ไหนก็แตก <laughs> แตกแน่นอนครับทำมาแล้วนะครับ เอาเอาเอาพระเอามีดพระเนี่ยวางแล้วก็เอาค้อนทุบพังนะครับ กระดูกไอ้เขี้ยวนี่แตกเลย วิธีเดียวครับ ต้ม พอต้มแล้วเนี่ยไอ้เขี้ยวมันก็เลยเป็นขาวๆแต่ก่อนจะไม่ขาวขนาดนี้นะฮะ จะมีคราบดำคราบอะไรนะครับอ่าอันนี้เรียนตามตรงเนาะนะครับ อันนี้เรียนพูดกันตรงๆเลยนะครับ ไม่ไม่ปิดบังนะครับ ประสบการณ์ตรงนะครับ คำว่าตันจะต้องตันแค่ครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ตันครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมเอาหลอดแหย่เข้าไปมันสุดแค่ตรงนี้นะครับ ตันอยู่ครึ่งเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นโพรงอากาศ เป็นโพรงที่อ่าเส้นเนื้อเยื่อเส้นใหญ่อ่าเส้นเอ็นเขาว่าไงเส้นเอ็นนะเส้นเอ็นเส้นเอ็น มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่คือเครื่องรางนะครับถามว่าทำไมไม่ตัดนะครับผมนะครับผมคิดว่านะครับหากใครสนใจหรือใครอยากจะเช่าหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยเคยทำนะครับ ที่เอาไปให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเนี่ย ให้ท่าน ยัดอ่าผงพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นผงพุทธคุณต่างๆตะกรุดเครื่องรางของขลังหรือแม้กระทั่งผงพราย บรรจุเข้าไป แล้วปิดด้วยชันโรงถ้าไม่มีชันโรง ถักเชือกอ่าเชือกเทียนนะฮะถักเชือกเทียนแล้วนำไปห้อยพกพาผมเชื่อได้ว่าก็จะเป็นเครื่องรางที่จะเพิ่มความเข้มขลังนอกเหนือจากของทนสิทธิ์จากเขี้ยวหมูนะครับอันนี้เป็นเป็นความเชื่อของผมนะครับ บางคนบอกว่าของปลอมเพราะว่ามันมีรอยตัดนี่มันเป็นเหมือนรอยมีดนะครับอ่ามีดมันทำนะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ จากประสบการณ์ที่เลี้ยงนะไม่ใช่นะครับเพราะว่าตรงนี้นะหมูเขาจะฝนเองนะครับ เขาจะฝนเอง นะครับวันนี้มามาพูดกันเรื่องเขี้ยวหมูเนาะ เอาไม่ชัดแล้วนะครับไม่รู้เป็นอะไร นะ เอาเป็นว่าอันนี้เนี่ย อันนี้คือหมูเขาจะทำเองนะครับและสีดำไม่ใช่รอยไหม้หรือว่า ทำให้มันเหมือนธรรมชาติไม่ใช่นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้คือรอยที่หมูเนี่ยเขาจะฝนเองนะครับ ออกจากคอกมาก็อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วรอยดำตรงนี้นะครับก็จะเป็นรอยธรรมชาติเหมือนกันฮะรอยดำรอยธรรมชาตินะครับเหมือนกันนะครับ ธรรมชาติเหมือนกันนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใหญ่มากนะใหญ่กว่าของผมด้วยซ้ำนะฮะนี่ฮะดูครับ นี่นะเขี้ยวหมูแท้ๆต้องลักษณะนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าตันเยอะแล้วก็เขี้ยวถ้าสมมติว่าเป็นตัวที่ใหญ่กว่านี้ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเหมือนของครูบาน้อยวัดบ้านปงนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้คือเขี้ยวหมูเก่าที่เขาแกะเป็นเสือนะครับเนี่ยจะมันเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกันเห็นไหมครับ แต่นี้เขาแกะส่วนแต่องค์นี้เนี่ยเขาแกะส่วนที่มันตันนะฮะมันตันตรงนี้เขาได้แกะมาครับ อันนี้เก่านะครับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับแต่ก่อนถักเชือกเงินเนาะอ่ะ แต่สำหรับเขี้ยวนี้นะครับเป็นเขี้ยวโปร่งนะครับแต่ตันอยู่ตรงปลาย หากพี่ๆชอบหรือสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถนำไปให้พระเกจิคณาจารย์ที่เรานับถือ ท่านอุดผงพุทธคุณหรืออุดผงพรายก็ได้หรือแม้กระทั่ง บรรจุตะกรุดสาลิกาตะกรุดเล็กๆนะครับและถักเชือกเทียนหรือเชือกร่ม คุมไว้แล้วนำไปห้อยถ้าไม่ห้อยก็นำพกพาเช่นพกในกระเป๋าสะพายก็ได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าเครื่องรางเนี่ยนะครับพกอยู่ไหนก็ได้นะครับเครื่องรางนะครับนี่นะฮะนี่คือเขี้ยวหมูนะครับนะฮะ อันนี้คือสันฐานของอของเขี้ยวนะครับ นี่ฮะ ดูครับของปลอมทำไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยไหมครับมันจะเป็นรอยแบบเป็นรอยย่นๆเนาะเห็นไหมครับ คือเป็นรอยธรรมชาตินะครับเนี่ย คือคราบต่างๆธรรมชาติแน่นอนนะฮะ นี่ฮะ มีรอยตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นรอยธรรมชาตินะครับ นี่ครับ โอ้เขี้ยวใหญ่มากนะครับต้องใช้เวลาหลายปีนะกว่าจะโตขนาดนี้นะครับ เครื่องรางเนี่ยมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นถ้าได้จากสัตว์เช่นเป็นเขี้ยวเขางาเนี่ยนะครับต้องใช้ระยะเวลาในการฟูมฟักในการเจริญงอกงามนะครับก็เป็นอ่าเป็นอุปมาอุปไมยนะครับพี่ๆหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เจริญงอกงามเนาะอ่าเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับในทางธรรมชาติเนี่ยก็เขาก็จะทิ้งไว้เช่นอ่าเป็นหมูเนี่ยก็จะเหลือเขี้ยวใช่ไหมครับเราก็นำเขี้ยวมาทำเป็นเครื่องประดับทำเป็นเครื่องรางนะครับเราก็สามารถประยุกต์ได้ตามที่ผมบอกนะครับถึงแม้จะไม่ตันทั้งหมดนะครับแต่ผมเชื่อได้เลยนะครับบางคนบอกหมูตันต้องตันเนี่ยถ้าบอกว่าตันทั้งหมดนี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับจะต้องตันครึ่งหนึ่งต้องตันครึ่งหนึ่งเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งที่มันฝังอยู่ในเนื้อกะโหลกอยู่ในเนื้อกรามเนี่ยนะครับมันจะต้องเต็มไปด้วยเส้นเอ็นเพื่อยึดเกาะนะครับยึดเกาะกับฟันกรามของมันนะครับนี่ฮะนี่นี่คือเขี้ยวหมูนะครับ อันนี้ฟังกันง่ายๆเร็วๆเลยนะครับนะฮะ เขี้ยวหมูนะครับ โอ้ใหญ่มากนะครับเอาไปถักเป็นพวงกุญแจโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับ <laughs> นะครับใช่ไหมครับพี่ๆดูครับโอ้โหนะครับ เนี่ยฮะ หากชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับอ่าก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ